สบายดีอีกามอขนาด
สบายดีอีกกับมอกนาดสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ ผู้ชายมงคลสวัสดีครับสวีดัสสวัสดี ขอบคุณรอบเช้าด้วยเมื่อคืนก็มาเช้านี้ก็มาเดี๋ยวนี้มาบ่อยเหลือเกิน สวัสดีครับ
ยิงอะไรยิงใกล้ๆอ่ะ
โอ้โห รถถังมันแข็งแกร่งเหรอพี่
มันมีคนยิงบ้องไฮมาจากไกลๆนั่น
จะมืดแล้วด้วยลำบากมากต้องลาห้องเช่าไม่อยากเข้าขวางทางสวรรค์อะไรของพี่พี่พิมพ์อะไรมาอีกนะฮะ แตกพี่มาได้ ไอ้ตี้เมื่อกี้จะมีคนตายป่ะผมรอรับทีวีก่อนนะผมยังไม่ออกไปบู๊แล้วกันตอนนี้ พี่โน้ตเอา
พี่ทีพีไปอ่ะ
พี่เอา เอ็ม สอง ไปสักกระบอกหนึ่งใช่ใช่ เดี๋ยวผมคุมให้เดี๋ยวพี่ลงไปเก็บ
ได้ได้
เชื่อผมเถอะผมไม่เคยหลอกให้พี่ไปตายหรอก
พี่ก็สบายใจ
ถูกต้อง ถือว่าไม่ได้ เอ็ม สอง เนี่ย
มาให้แล้ว
Muted อ๋อ offensive language อะไรวะเนี่ย muted ก็ยังขึ้นเหรอ เฮ้ย I fade I can fade I can fade จำได้ไหม I fade เจฟ อ่ะอ่า fade รูบอลโคตรใหญ่ไอ้พวกเนี้ย พี่เอา เอ็ม สอง ผมมา
ไม่อ่ะ
ศพพี่ยังอยู่เหมือนเดิมอะตรงนั้นน่ะ ช่างเสกสรรเพราะน้องดวงแดแม่คนหลายใจ เก็บเงินกล่อง เจ้าห้องให้น้องของชาย เจ้าของรองเท้าเป็นใครช่างยามใจพี่นนท์เหลือเกิน ใส่กลอนต่อยกัน
พี่จะลงไปเก็บมันนะ
<laughs> เสียงดังเต็มที่ เดี๋ยวพี่ก็ตายก็ร้องอีก ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเดาเดือนก่อน เออจื้อบัวไม่ได้จื้อบัว
แลกกันไปคนละหัว
พร้อมหลอดดาวแตกอีกยังอีกระเทยอีหมาฮ่าฮ่า
มาอีกแล้วเหรอ พี่มาอีกแล้วเนี่ยช่วงนี้รู้สึกว่าพี่จะไฟแรงเหลือเกินนะฮะพี่โฟกแลนด์สวัสดีตอนเช้าครับพี่นี่มันเช้าก็บ่ายแล้วพี่บ่ายแล้ว <laughs> พร้อมรอดาวแตกยังผมพร้อมแล้วเนี่ยตอนเช้าที่คนกดดาวกำลังน้อยเลยมาผมพร้อมแล้ว <laughs> พี่วิ่งหนีพี่น้องวิ่งหนีพี่วิ่งหนีพี่ พี่ลองมันขึ้นเลยนี่ข้างหลังนะมันขึ้นได้นะข้างหลังเนี่ยไอ้เสาเสาข้างหลังเนี่ย พี่มีไฟฉายลงไปเก็บปะถ้าตอนคืน
ไม่มีไฟฉาย
ผมกลัวมันจะซุ่มอยู่ข้างล่างเนี่ยเดี๋ยวผมยิงบ้องยัดข้างล่างให้สักลูกหนึ่งก่อน ดีครับโฉโจโฉนะจ๊ะนอนเต็มตื่นผื่นเต็มตัว วันนี้ซกเล็กเผ็ดเผ็ดยิงมันครับซกเล็กเผ็ดเผ็ดชื่อของแท้ เดี๋ยวผมยิงบ้องยัดข้างล่างกับพี่เผื่อมีคนแอบอยู่ นี่ถ้ามีโดนคนตายที่หาจัดอีกนะ มันน่าจะถอยพี่นนท์พี่นนท์น่าจะเก็บได้พี่เก็บเลยพี่ผมคุมให้อันนี้รถถังนะครับ เราสิ่งที่เราต้องการคือตอร์ปิโดกับโมดูลพี่เราต้องการ missile แล้วก็โมดูลคือตัวควบคุมการยิงครับผม แล้วเดี๋ยวเราไปไปเก็บของอยู่นี่กันด้วยสโลแกนของโซเล็ก สวัสดีครับคุณช้างก็มีหัวใจ อ่าคุณช้างไข่เค็มสวัสดีครับพี่ ขอบคุณยี่สิบดาวครับผม เก็บเลยพี่
ไฟยังติดอยู่เลย
พี่คุณานอน
ไข่ไหม้สักครู่
มีคนมาแล้วพี่ทีวีมาก่อนพี่เร็วๆวันนี้ผมจะยิงพี่นนท์
ไปเลยพี่นี่แล้ว พี่บินไปแล้วจะถึงแล้ว
พี่เข้าหลังให้ได้นะ
ไปสบาย
โอ้ยกระสุนไม่รีโหลดอีดอกทองอีกระเทยช็อกโกแลตที่บ้านนั้นไม่ใช่ซ่อง เห็นนะแต่ทำอะไรกันไม่ได้ มึงอย่าหวังว่ากูจะยอมแพ้ก็อย่างมึงอีกระเทยเอ้ยเอ้ย ไม่ตาย โอ้ทำไม อ่า อ่า ห้องเช่าห้องนี้พี่จ่ายเงินค่าเช่าเดือนก่อนคนยิงเก่งก็แค่นั้นแหละโธ่ สู้พี่ไม่ได้หรอกเพราะพี่ใช้ระเบิด พี่นนท์อันนี้พี่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
พี่ลงไปเก็บของเลยผมน่ะฆ่ามันไปหมดแล้ว พี่ว่าผมเก่งปะ
สุดยอดไปเลย
บ้านมันต้องอยู่แถวนี้ชัวร์เลยพี่มาโคตรไวเลย ศพมันเลอะมากพี่
จริงแหละขนาดเรายังเติมยังต้องรอนี่เลยแม่งมาเอามาเอา
เจอแล้วขวามือมาแล้วตัวนึงแต่มันไม่พ้นสายตาของผมหรอกนี่ไง เอ็ก โอ เอ็ก โอ สายตาผมนี่ประดุจเขียวไม่ต้องห่วงคนเล่นเกมจะสายตาดีครับทุกคนยิ่งเล่น พับจี ต้องสายตาดีมากๆเลย เวลาขับรถที่คนเล่นเกมจะได้เปรียบนะมันมันสายตาดีกว่าขับรถขับรถยนต์อย่างเงี้ย มันต้องมองฟุบๆตลอดยิ่งผมขับรถมอเตอร์ไซค์นะสายตาต้องดีมากๆ ขับแบบเวลาเราอยู่เลนสองแล้วเรานำหน้าขบวนสุดอย่างเงี้ย มองไปข้างหน้าเนี่ย คนขับข้างหน้าโคตรแบบโคตรสายตาดีมากๆอ่ะต้องมองหมามองอะไรในระยะแบบระยะกิโลนึงอ่ะโอ้โห มองต้องมองหลุมเลยแล้วไกลๆอ่ะโอ้โห แล้วให้คนสายตาสั้นไปขับดำนี่เขาร้องแน่นอนเลยฮะ
อ๋อนึกว่าขับผ่านแถวหนามหลวงแล้วจะได้รู้ว่าเอ้ยคนนี้แจ่มคนนี้แจ่มคนนี้แจ่ม
ว้ายไม่มองไปไกลพี่แบบโอ้ยเสื้อแดงวอเลยพี่กดบลูทูธเลยติดติดเออเสื้อแดงเสื้อแดงฝั่งขวาเดี๋ยวเดี๋ยวไปจอดเทียบเลยนะ ไปจอดเลยเท่าไหร่ครับ
อ๋อนึกว่าจอดแล้วมึงไม่แย่งที่กู
เนี่ยออกไปค่ะอีกกระเทยที่กูค่ะอีดอก
มึงมึงดูที่กูด้วยกูสลักทิ้งไว้ตรงนี้
ใช่โคนต้นมะพร้าวดิมึงไม่แหกตาดูเหรอ
<laughs> มึงดูด้วยตรงนี้อีเจมจอง
ไง มึงเห็นไหมเนี่ยเขียนจอจานอยู่ตรงนี้อะฮะ ที่กูเนี่ย พี่นนท์พี่กลับบ้านยัง
กลับแล้วเดี๋ยวไปอีกอย่าเพิ่ง
แล้วพี่ที่พี่ไปรอบนึงโอเคผมเจอเมื่อกี้แล้วมันแอบดูผมอีกแล้ว
เอ็มสองมาอีกกระบอก
อุ้ย พี่ดีเลย ผมเห็นคุณมองแต่สาวอ่าไออาร์ตเล่นรัดปะเนี่ย เดี๋ยวโอนตังค์ให้เพื่อนผมไปซื้อแรมก่อนเพื่อนผมคนนี้จะเล่นด้วยเพื่อนรักผมเลยนะเนี่ย ไอ้ พี่นนท์มันยิงผมพี่พี่เยี่ยผมจะยอมมันเหรอฮะไปยิงหน้ามันคืนก่อน มึงอ้าววะมึงอ้าววะฮะไม่รู้ซะแล้วว่าใครมีปืนใหญ่เอ้ยกูล้อเล่นกูล้อเล่น พี่มันก็เก่งของมันแหละแต่ผมเก่งกว่า เพราะผมอยู่ที่สูงกว่า นี่พี่มา มุมนี้มึงยิงกูไม่ไล่
ไม่ได้โมดุลนะแต่ว่าได้ลูกไอ้นี่มา ลูกกระปิเกิด
แตกหนึ่ง เอ้าโอ้โห ยิงเก่งพี่นนท์ยิงเก่งมันเอาเรื่องอยู่พี่มันเอาเรื่องอยู่
เดี๋ยวฮอไปแล้วกัน
พี่ทีบีมาแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
แกขึ้น damage มันก็เลย
มึงยิงใครมึงยิงใครมึงยิงใครฮะกูรู้กูเล็กกว่าเอาดิตายดินะ
cancel
พี่คอทีบีได้หนึ่งนาที ฮัลโหล ว่าไงจ๊ะน้องรัก โอ้โห สุดยอดมากเปิดประตูห้องมาแล้วมาทำให้ห้องมีกลิ่นแล้วก็ออกไป คุณสุดยอดมาก พี่นนท์ผมขานเบิดแล้วนี่ยังไม่มีใครฆ่าผมได้นะในในลันไซเนี่ยนี่ผมครองลันไซนะพี่นนท์อ้าวอ้าวอ้าวมานี่ มันนิสัยเย่เลยพวกนี้ผมเกลียดจังหวะ jump scare มากเลยอะ พี่ยิงคมยังเลยธรรมดาน้อง ยิงยิงใครอะมันสู้ผมไม่ได้หรอก จะบอกให้
เอาโพสแม่งเปิดเพลงไอ้เนี่ยเพลงเวลาไปวัดจีนอะ
เออ ร้องยังไงพี่
เออเสียเสียเหลียวก่อยหลวงไข่หลอเก
โคตรดัง น้อง น้องผมเป็นคนจังไรอยู่เปิด ประตูมาทำให้ห้องผมมีกลิ่นมันก็เดินออกไปแล้วผมก็ทืบมัน พี่นนท์นี่ยังไม่มีใครฆ่าผมได้เลยพี่อยู่เนี่ย คนล้อมร้านไซส์ไว้เต็มเนี่ยโอ้ยมาอีกแล้วมึงมาอีกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวมันเจอ เอ เค เก็บเสียงผม ตัวนี้มีสองตัวนะเมื่อกี้ ตัวนี้แอบอยู่ตัวนึง ปิดประตูลงกลอนเขาคงนอนทับรอยพี่ชายพี่รอบแรกพี่ได้แล้วพี่นนท์
แต่ลูกไอ้นั่นน่ะลูกตอร์ปิโด
เออมึงจื้อบัวมึงเจ็บกี่ครั้งไม่เคยจำพอเห็นหำก็ให้อภัย อุ้ยโหแซมไซเกือบยิงโดนผมพี่นนท์
<laughs>
พี่ขวาขวาพี่ขวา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  ขวาไอไอไอฝั่งขวาเนี่ยฝั่งขวาเนี่ย พี่ว่าผมเก่งปะ มันยังเอาผมไม่ลงสักคนเลยว่ะพี่ พี่ยิงเข้าเข้ารูเลยพี่ยิงเข้ารูเลยพี่เห็นรูปะแต่พี่ต้องมีคูณสี่อ่ะ เดี๋ยวผมจะยิงเข้ารูให้พี่ดูนะ
พี่ลงมาเก็บของต่อ cover พี่ด้วย
ว้ายเดินยิงทะลุรูค่ะอีดอกทอง จำไว้แกอย่ามาเรียกฉันว่าพ่อ อุ้ยอุ้ยพี่โนนพี่โนนพี่ผมแพ้ตัวไม่มีหมวก <laughs> พี่พี่โนนผมแพ้ตัวไม่มีหมวกว่ะพี่ ผมแพ้ตัวไม่มีหมวกเลย <laughs> พี่เก็บของเข้าบ้านเลยผมไม่ไปแล้ว